เดิมๆ
เอ๊ะกดปุ่มไหนเนี่ยมึง
ว้ายว้ายจำผมไม่ได้
มึง เปิดไป นี่เปิดไปถูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อ่ะมีเสียงผมเปล่า
ไหนกดออนซิ
เออเออแต่อ๋อนี่ปิดผม
อ๋อ อันนี้ปุ่มปิด
เออผมปิด
โอ้คุณผู้ฟัง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงปุ่มมือปุ่มไหนเสียงปุ่มมือไหนอ๋อผิดอีกแล้ว
เอ่อเดี๋ยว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 
อันนี้อันนี้อันนี้ฮะอันนี้เสียงปุ่มมือเปล่า
เนี่ยใคร
เอาไม่ใช่อีก
อันนี้ประกาศรางวัล เนี่ยผมไม่อยู่ใครชอบมาแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์ผมเนี่ยมัน
เหรอ
ของมันเคยชินชินมือเดี๋ยวหาแป๊บนึง
เขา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 ไม่ได้เปลี่ยนไหม
ขอต้อนรับดีเจพุฒกลับเข้าสู่ Chill Morning ครับผม
<laughs> หายไปอย่างยาวนาน
นี่ขายเก้าอี้ยังอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย
ฮะ โอ้ยไม่มีใครมาเรื่อยหรอกนะ
หลังๆมีคนถามว่ายังจัดดีเจอยู่ไหม
เหรอ อืม <laughs> ตอบตรงนี้เลยว่า
เราก็ได้ จัดสิครับ
จัดครับจัดเมื่อวันที่มา
ครับ
วันที่ไม่มาก็ไม่จัดแค่นั้น
ไม่จัดครับ แต่หลังจากนี้คือจะมาอย่างสม่ำเสมอแล้ว
ครับ
เพราะว่าปิดกล้องละครตอนพี่สิบทิศไปแล้ว
อ๋อ ก็พอจะมีเวลาเจียดเวลามาจัดรายการได้แล้ว
อย่าใช้คำว่าเจียด เขาเรียกว่ามาทำงานตามปกติ
ฮะ อ๋อโอเคโอเค
พี่ห้ามใช้คำว่าเจียด
อ๋อเรียกว่าเจียดไม่ได้แล้ว
คำว่าเจียดไม่ควรเอามาใช้ ผิดนะคะ
โอเคโอเคเอาละครบคนแล้วครบคู่แล้วพี่เป้พี่พุฒมาแล้ว
อืม
หลังจากที่ห่างหายไปเออพี่เป้ก็หายไปอยู่พักหนึ่งก็สองอาทิตย์
พี่เป้ก็ไม่ได้ไปพักหนึ่งกับพี่เป้ ครึ่งค่อนเดือนนะพี่เป้นะ
<laughs> หายไปพักหนึ่งเออ
อ่าไป